ไม่รับเลยดีฉันมันแย่ทำให้เธอเอื่อม ราโทรไปไม่รับเลย ยังตั้งใจจะหนีนะคนดีฉันมันแย่ทำให้เธอเอื่อมราอา
นี่เอือมละอาแล้ว
เอื่อมใจ
เอือมละอามากแม่ร้องอะไรเอ่ย